วันนี้เรากลับมาพบกับรายการ Cozy Easy Cook by เชฟจู กับคุณเหมียวอีกแล้ว อ้าว เย่ละเย่ วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกินคะวันนี้ ฮะทำอะไรกินกันดี ฮะเราว่าชวนเด็กๆทำอะไรกินกันดีวันนี้ ข้าวหมูหวาน ไข่ดาวน้ำ ไข่ดาวน้ำแบบไม่ต้องใช้ฝีมือนะอันนี้ <laughs> เด็กๆสามารถทำกินที่บ้านได้นะคะ แม่ไม่อยู่สามารถทำกินเองได้นะอันนี้ไข่ดาวน้ำแบบใช้ไมโครเวฟนะอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เย้ ตอกไข่แดงแล้วเราเทใส่น้ำ วันนี้เราจะทำหมูหวาน วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำมัน เราใส่เป็นน้ำ เราจะคั่วหมูด้วยน้ำแทน สำหรับ1จานทานคนเดียว ใส่หมูช้อนเดียวก็พอ คั่วหมูจนสุก สุกประมาณ 50% เด็กๆที่บ้านสามารถใช้เตาไฟฟ้าได้นะคะ ถ้าใครไม่ใส่เตาแก๊สนะ ใส่พริกไทยลงไปก่อน ดับกลิ่นคาวของหมู เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมันนะนี้ <coughs> อ๋อผู้ช่วยตัวน้อยมาแล้วเหรอคะ ใส่กระเทียมลงไป 2 กีบพอ ใส่น้ำตาล หมูหวานเราก็ต้อง หวานหน่อย <laughs> ตามด้วยซีอิ๊วขาว ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว นี่มาลงมา ก็ ซีอิ๊วดำนี่ไม่ต้องใส่มากนะ ใส่ช้อนชาพอ ใส่เพื่อให้มันขึ้นสีก็พอนะ พอให้หมูขึ้นสีสวยงาม แล้วก็ผัด เคี่ยวจนน้ำหวดลง เกือบแห้งนะคะ นี่ปล่อยทิ้งไว้ คอยคนอยู่บ่อยๆอันนี้ เดี๋ยวหม้อไหม้นะอันนี้ อันนี้เราจะไม่เติมน้ำลงไปแล้วนะ เพราะว่าน้ำในหมูมันมีอยู่แล้วนะคะ พอหมูสุกดีแล้ว น้ำเกือบแห้งลงไปแล้วเห็นไหม ปิดเตา ปิดเตาได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งจานกัน เรามาแต่งจานให้น่ากิน ไข่ดาว น้ำนี่